หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133 เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424
วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีภาพนะครับที่หลุดออกไปสู่สาธารณชนนะครับ ในเรื่องของที่ตัว น้องมินเองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ของ Cherry Mobile
อืม
นะครับได้มีการอาจจะมีภาพในการถือโทรศัพท์มือถือแบรนด์อื่นๆหลุดออกไปนะครับวันนี้เราก็เลย เนื่องจากมันมีคำถามจากตัว dealer จากตัว distributor ของ Cherry Mobile เองนะครับสอบถามเข้ามามากนะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้เรา Cherry Mobile เองเนี่ยเราก็ได้เรียนปรึกษากับทางคุณพ่อน้องมีนนะครับว่าโอเคถ้างั้นเราควรจะจัดแถลงข่าวนะครับเพื่อให้สาธารณชนได้รับรู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
อืม อืม
นะครับ
แล้วมีการฟ้องร้องอะไรจริง
แต่ด้วย
เห็นในข่าวว่าจะไปฟ้องร้อง
หรือเปล่าคะเพราะว่า
อันนี้ก็ผมก็เพิ่งรู้ข่าวเมื่อเช้านี้เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าจริงๆเนี่ยวันนี้วัตถุประสงค์จริงๆของเราก็คือว่าต้องการที่จะ ประกาศต่อสาธารณชนเท่านั้นเองนะครับว่า น้องมิน พีชญาเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Cherry Mobile
แต่ว่าดูเหมือนว่าหมายเชิญที่ส่งไปจะบอกว่า
เหมือนจะฟ้อง
ใช่ฟ้องร้องอะไรอย่างงี้
ถูกฟ้องหรือฟ้องร้องกันด้วยเนื้อหาของ PR ของทางเชอรี่ด้วยซ้ำ
อืม
อันนี้ยืนยันว่าทางเราไม่ได้มีหมายอะไรอย่างนั้นนะครับเนื่องจากว่าเรามีตัวที่เป็นทางการที่ส่งให้สื่อมวลชนอยู่แล้วนะครับต้องดูตัวนั้นได้นะครับ
จริงๆทาง PR ได้มีแจ้งก่อนไหมคะว่าจะมีการเขียนข่าวแบบนี้ส่งให้นักข่าว
ไม่มีนะครับ
อ่า
ไม่มีนะครับ
แต่มันคือเหมือนทุกสื่อเขาได้รับว่าแบบจะมีการฟ้องเป็นระบุ
ใช่
ว่าจะมีการ
จำนวนเงินด้วยว่า
ระบุ
ฟ้องอะไรอย่าง
มันเป็น
เป็น10 กว่าล้าน
เงี้ยค่ะ
ของ
บาทอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าคือมองว่าเป็นการโปรโมทมือถือ
อืม
อ๋อคงไม่ใช่หรอกครับคงไม่ใช่คือเนื่องจากวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหายนะครับกับทางตัวน้องมินเองซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเรา
อืม
แล้วกับตัวแบรนด์ Cherry Mobile เองด้วยนะครับวันนี้สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือว่าเราก็มาระงับความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต
อืม
นะครับอันนั้นคือวัตถุประสงค์ในการจัดงานวันนี้
หลายคน
ไม่มีการฟ้องใช่ไหมครับ
ก็วันนี้เนี่ยเนื่องจากทางคุณพ่อน้องมีนซึ่งเป็นตัวแทนน้องมีนมาเนี่ยวันนี้ก็มาแสดงความจริงใจแล้วก็ มาประกาศให้สาธารณชนรับรู้นะครับว่ามีนเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของเชอรี่โมบายอยู่แล้ว
ทำไมมีนไม่มาคะ
ไม่สบาย
เพราะก่อนหน้านี้เห็นมินก็บอกเพราะก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าน้องมินก็จะมาอะไรเงี้ย
พ่อเป็นผู้จัดการอยู่แล้วน้องไม่สบาย
ไม่สบายกระทันหัน
ก็เพิ่งทราบเรื่องเหมือนกันเพิ่งโทรคุยกัน2-3 วันนี้เองนะก็ตกใจ
ว่าตกใจไหมคะที่มีคนแคปภาพน้องมินในละครแล้วก็มันเป็น
อันนั้นไม่ขอพูดถึงแล้วกันไม่อยากพาดพิงเพราะเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเชอรี่โมบาย ก็มีแต่อยากบอกว่ายืนยันว่าน้องมินเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เชอรี่โมบาย แล้วก็เป็นโทรศัพท์ที่ใช้ดีอย่างพวกเราอยากใช้ก็ ช่วยใช้ ไม่ได้มาโปรโมทซะเลย
เพราะว่าอย่างนี้
โปรโมทแจกตัวอย่างต้องไม่ได้อยากทางนี้ครับ
ต่อไปต้องมีการระมัดระวังไหมคะในเรื่องของการแบบเล่นละครของน้องมินอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงยังไงนะ
คุณพ่อต้องมีการแบบน้องมินต้องมีการระมัดระวังมากกว่านี้ไหมคะทั้งเรื่องของเล่นละครหรืออะไรอย่างเงี้ยในการถือแบรนด์อื่น
ตอนนี้ทางกองละครก็ดูอยู่แล้ว
เห็นว่าก่อนหน้านี้กองละครขอไปทางเชอรี่แล้วค่ะให้เอาโทรศัพท์มาเล่นแต่ว่าทางเชอรี่เขาไม่ให้โทรศัพท์มาในเข้าฉากอะไรเงี้ยที่มันมี
น้องก็น่าจะรู้นะคะว่าเป็นพรีเซนเตอร์เชอรี่โมบาย
งานเยอะมากน้องนี่ช่วงนี้ละครใกล้จบไงเห็นไหมถ่ายกันตี 3ตี 2ตี 3พอหยุดถ่ายหลับ พอปลุกปุ๊บถ่ายเขาก็มีฝ่ายจัด
ก็คืออยู่ตามที่ผู้กำกับสั่งไม่ว่าจะถืออะไรก็ได้
ใช่แล้วก็ต้องบางทีมันก็มี เขาเรียกอะไรก็ไม่เชิงงั้นหรอกหมายถึงว่าบางทีมันก็ไม่ได้ดูรายละเอียด
เหมือนกับว่าน้องมินก็เพราะเป็นพรีเซนเตอร์กับหลายสินค้าอย่างนี้ต้องคุณพ่อต้องแบบดูแลมากขึ้นหรือเปล่า
อ๋อเรามีคุยกันอยู่แล้ว ทุกคนรู้หน้าที่อยู่
แต่สำหรับอย่างกองละครเรื่องนี้คือไม่ได้มีการแจ้งก่อนล่วงหน้าหรอคะว่าเป็นของตัวนี้
ไม่ทุกคนผมทราบว่าทุกคนเขารู้หน้าที่นะเหมือนพวกเราเป็นนักข่าวเนี่ยแล้วก็รู้หน้าที่เราต้องทำอะไรใช่ไหมฮะ
ถามท่านผู้บริหารนิดนึงนะครับคือการเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยมันระบุในสัญญาหรือเปล่าว่าห้าม ใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออื่นจับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออันนั้นก็เป็นสัญญามาตรฐานนะครับซึ่งเชื่อว่าทุกสัญญาก็ระบุอยู่แล้ว
หมายความว่าในชีวิตจริงน้องก็ห้ามใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออื่น
ก็ในผลิตภัณฑ์เดียวกันนะครับ นะครับใช่ครับ
อย่างล่าสุดเนาะมันเหมือนมีกระแสมาว่าแบบทางเราต้องการจะโปรโมทสินค้าก็เลยแบบจัดเรื่องราวทุกอย่างขึ้นมาเลย
แหมกระแสมาจากไหนครับเนี่ย
เอางี้ดีกว่าฮะตรงนี้ผม
ก็แบบว่าจะมีการแถลง
เอางี้ดีกว่านะฮะ
ให้อาจารย์พัฒสอนพูดดีกว่า
คือที่เรามาแถลงข่าววันนี้ก็เพื่อว่ากันความสับสนกับความเข้าใจผิด นะฮะแต่หลังจากที่ผมได้เรียนคุยกับทางผู้บริหารและเราปรับความเข้าใจกันแล้วนะครับ ปัญหานี้มันเกิดจากการที่เข้าใจผิดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่พอคุยกันแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าท่านผู้บริหารเนี่ยเป็นคน nice แล้วก็บริษัทนี้เป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลแล้วก็ใจกว้างครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้มีการเจรจา
มีการเคลียร์กันแล้วใช่ไหมครับก่อนจะมา
ไม่ใช่ไกล่เกลี่ยไม่ใช่ไกล่เกลี่ยหมายว่าผม
เพิ่งเจอ
เพิ่งคุยกันวันนี้เมื่อกี้นี่เอง
คุยกันครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ใช่เพิ่งเจอเนี่ย
เพิ่งเจอกัน
คุยกันเมื่อกี้เนี่ย
ทำไมก่อนหน้านี้ไม่คิดจะลองไกล่เกลี่ยคุยกันก่อนที่จะมาจัดแถลงข่าวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังไม่ได้รับการแจ้งเชิญ
เขาแถลงข่าวตรงนี้บอกว่ามายืนยันเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อเกิดไม่ให้เกิดความสับสนก็มีแค่นี้เอง ครับ ไม่ได้มากกว่านี้
ก็คืออยากจากประเด็นทั้งหมดเนี่ยอย่างนี้ครับก็เนื่องจากว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดในระยะเวลาที่มันรวดเร็วมากนะครับทีนี้เหตุผลที่เราต้องรีบจัดแถลงข่าวเนี่ยเพื่อเราต้องการให้ ได้ข้อยุติต่อสาธารณชนให้เร็วที่สุดเพื่อมันจะได้ไม่มี กระแสในทางที่ผิดออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงต้องรีบจัดในการแถลงข่าวเพราะฉะนั้นเราก็พูดง่ายๆมันไม่ได้มีการเซตหรือเตรียมระหว่าง เชอรี่โมบายกับตัวพรีเซนเตอร์ไม่ใช่นะครับ
แต่ว่าถ้าต่อไปถ้ามีแบบว่ามีภาพคนเก็บภาพมีถือโทรศัพท์แล้วหลุดออกมาอย่างนี้ค่ะจะเกิดปัญหาอีกไหมคะ
คือผมว่าอันนี้ขอคำถามสุดท้ายนะครับมันเป็นเรื่องอนาคตดีกว่านะครับแล้วพอดีรบกวนนิดนึงผมจะต้อง flight บินกับคุณพ่อไป ที่อื่นต่อ นะครับ
คุณพ่อคะตอนนี้น้องมินทราบข่าวนี้ยังครับ ว่ามันมีประเด็นว่าเรา
ก็ เหมือนตอนนี้น้องเขางานเยอะ ไม่ค่อยว่างหรอก เกือบทุกเรื่อง เขามีหน้าที่คือทำงานอย่างเดียว มีอะไรก็โยนพ่อนี่แหละ
ต่อไปถ้าหากว่าเหมือนมินไปใช้ภาพมีใช้สินค้าอื่นเหมือนจะมีการป้องกันหรืออะไรยังไงครับ
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ไม่เกิดก็ไม่รู้
และเชอรี่อะครับจะมีมาตรการยังไงดูแล
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องของ ก็อย่างที่คุณพ่อบอกครับก็แต่ละคนก็ มีหน้าที่ที่ต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่น้องมีนไปใช้ ส่วนตัวแล้วก็มีคนไปถ่ายแล้วก็เอาไปโปรโมทนึกออกไหมครับอันนี้มันเป็น ผลประโยชน์ทางการค้านะครับเพราะฉะนั้น เราก็เลยจำเป็นต้องมาเบรกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ
ไม่รบกวนนะครับขอตัวก่อนนะครับ ครับขอบคุณสื่อทุกคนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีนะครับ